ภักดีอันที่สองความภาคภูมิใจในตัวเราและองค์กร ก็คือ ความภาคภูมิใจ ความรักเรียนกับพวกเราครับว่า วันนี้น่าจะเป็นอีกวันหนึ่ง
เหตุการณ์ปกติ ได้นำสมาชิกกองอาสารักษาดินแดนจังหวัดสงขลามา
ท่านนายกองเอกวรณัฐหนูรอด ครับในโอกาสนี้
นานไปใช้ในการปฏิบัติหน้าที่ รักษาความสงบเรียบร้อย และผู้เข้ารับการฝึกอบรม ขอขอบพระคุณที่กระทบต่อความมั่นคงอย่างต่อเนื่อง รักษาดินแดนประจำกองในวันนี้
ผู้ใหญ่บ้าน ผู้บังคับ กองร้อยกองอาสารักษาดินแดนจังหวัดสงขลาที่1
6. ความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับกฎหมายปกครอง
ล้วนแต่เป็นภารกิจของพวกเราทั้งสิ้น
ว่าและเปิดการฝึกอบรมตามโครงการเพิ่มประสิทธิภาพ
เกิดประโยชน์ในการปฏิบัติหน้าที่ ในฐานะผู้บังคับบัญชาของผู้บังคับของ สมาชิกกองอาสารักษาดินแดน ของสายตาและประสาทหู ในการเฝ้าระวัง ผู้ช่วยหัวหน้าฝ่ายอำนวยการ
กองร้อยอาสารักษาดินแดนอำเภอหาดใหญ่ที่ 4 จำนวน
ซึ่งน้องกินข้าวเสียงครับได้
แกงเกี๊ยวไก่ครับ
เอาไปไหนนะ
ครับผม
มีไก่ปะ
ที่ไก่ไม่ลูกชิ้นครับ
ลูกกินหมากปะ
พ่อ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ